ว่าเลย ดูครับตัวเล็ก เล็กกระจิ๋วหลิว นะครับแต้มแรกครับตอนนี้น้ำ เข้ามันท่วมอีกครับเมื่อวานซืน น้ำขึ้นมาอีก นะ ตีไปไม้เดียวเองครับ ตัวเล็กกระจิ๋วหลิวอ้วนมากเลย <laughs> ท้องป่องเลย เข้าเบ้าตาด้วยครับ ทำเอาไปทำปลาเค็มเข้าเบ้าตาเลย แต้มที่สองนะครับเล็กๆหมดเลยครับ เก็บไปแล้วกันครับเพราะว่าตัวนู้นมัน ตาตา โดนเบ้าตา เอาไปรวมๆกับตัวนี้ครับ <laughs> แต้มที่สองตัวเท่ากันเลยครับ ตัวนี้จะอ้วนกว่าหน่อย ช่อนเว้น เข้าเบ้าตาเหมือนกัน แต้มที่สองมาแล้วครับ อย่างเล็กๆเลยครับวันนี้ ไปครับติดตามชมผลงานต่อครับ ครับลุยต่อครับผม ที่ในป่าไอ้เนี่ยครับต้นกระเฉดกระชูดเนี่ยครับ ไกลแล้ว หลุดรอบนี้ครับ หลุด <laughs> ตัวไซส์เท่ากันเลยครับ หลุดหลุด <laughs> เอาใหม่ครับ ไปแล้ว อุ้ยหลุดอีกแล้ว อุ้ย สองตัวซ้อนเลย กัดดีมากเลยปลากระเฉดตัวนี้สวยเลย สักสองขีดได้ครับตัวนี้ ตึงเลย <laughs> เสียดาย ใหม่ครับ แอบอยู่ในผักกระเฉดนี่เองกระชูดนะ หลุดป้าอย่าหลุดนะ อืมเต็มปาก ใส่ไล่ไล่ไล่กันเลยครับอ้วนมากตัวพุงป่องเลย แต้มที่สามมาแล้ว ถุงอยู่นู่น <laughs> ไปที่ถุงก่อนนะ อยู่ในป่ากระเฉดเนี่ยเยอะเลยครับเลย อันนี้เต็มปากไม่หลุด กัดดีมากเลยครับ ไซส์นี้ กัดสามสี่ตัวนะ ไล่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 กันเลยครับ ทำปลาเค็มไม่หมด <laughs> นะครับติดตามชมผลงานต่อครับ